ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องหาผมหงอกให้แม่ แม่เนี่ยขี้ใช้จัง โอ้ยคันหัวจังเลย นี่ก็วันเสาร์แล้ว ลิลลี่บอกว่า จะหาผมหงอกให้แม่ เดี๋ยวนี้ตั้งเก้าโมงแล้ว ไม่สิ มันจะเที่ยงแล้วนี่นา ทำไมลิลลี่ไม่ตื่นสักทีนะ เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ สงสัย จะดูละครดึกไปหน่อยแน่ๆ เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะ คันหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ลิลลี่เอ้ยลูก ตื่นได้แล้วมั้ง ข้าวไม่ต้องกิน ไปกินข้าวเย็นเลยก็แล้วกันมั้งเนี่ย ลิลลี่ แม่เรียกได้ยินไหม ลิลลี่ ทำยังไงดีเนี่ย แม่เรียกแล้วด้วย ไม่อยากถอนผมหงอกให้แม่เลย ครั้งที่แล้ว ถอนทั้งวันเลยไม่ได้เล่นเลย เฮ้ยทำยังไงดี แม่เฝ้าอยู่ตรงนี้ ไม่ยอมไปไหนเลย ลิลลี่ ตื่นหรือยังเนี่ยฮะ เฮ้ยแม่จะขึ้นไปหาแล้วนะ ถ้าไม่ตื่นแล้วก็ ไม่ต้องกินข้าวเย็น ข้าวเช้าข้าวกลางวันด้วย ก็ไม่ต้องกิน แม่ใครเนี่ยใจร้ายชะมัดเลย มาแล้วค่ะแม่ พอดีว่าการบ้านเยอะนะคะแม่ขา หนูปวดท้องค่ะแม่ คงจะถอนผมหงอกให้แม่ไม่ได้หรอก จริงหรือเปล่าจ๊ะลูกสาว หนู หนูถอนไม่ได้เหรอลูก ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นไปหาหมอกับแม่นะ ไป ไปหาหมอกันดีกว่า หมอจะได้ฉีดยา หนูจะได้หายไงจ๊ะ ไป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 เร็ว ฮะยายลิลลี่ มาไม้นี้ก็ต้องเจอไม้นี้เหมือนกันนั่นแหละน่า ใครกันแน่ที่จะชนะ ไปแล้วสิลูก ไปหาป้าหมอ ให้ป้าหมอฉีดยาสักสองเข็ม ฉีดยาฉีดยา ไม่เอา ไม่เอาไม่ฉีด แม่คะ พอดีว่าหนูหายแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ปะ ไปหาผมหงอกให้แม่ดีกว่า แม่คันจะตายอยู่แล้วเนี่ย รอหนูมาทั้งอาทิตย์แล้วนะ กว่าหนูจะปิดเรียน นี่ก็วันเสาร์ โอ้ยมันคงขึ้นเต็มหัวแม่ไปหมดแล้วอ่ะ ไปลูกไปไปไปถอนให้แม่สัก นิดหน่อยเองอะลูก แม่ว่าอาจจะมีสักสองสามพันเส้น <laughs> ถึงตอนนั้นแม่ว่าคงหมดหัวละ มามาถอนผมหงอกให้แม่หน่อยนะลูกนะ นี่แม่ให้ถอนหงอกมานอนกอดแม่ทำไมเนี่ยฮะ ลิลลี่ เออหนูว่า เรานอนกันดีกว่านะคะแม่ ตื่นมา หนูค่อยถอนให้แม่นะคะแม่ หลับนะคะแม่ ดูหน้าตาแม่อิดโรยมากเลย นอนนะคะแม่ขา นอนนะคะ โห หลับง่ายจังเลยแม่เรา ก็เราเบื่อนี่นาทำไมคนแก่ต้องมีผมหงอกด้วยนะ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย หลับแล้วกัน ตื่นมาค่อยถอนก็แล้วกันนะคะแม่ เฮ้ยรักแม่ที่สุดเลย สุดท้าย เราก็ใจอ่อน ถอนผมหงอกให้แม่จนได้ ครั้งนี้จะเอากี่เส้นดีเนี่ย เต็มหัวอย่างนี้ หนูว่า แม่น่าจะถอนผมดำมากกว่านะคะ เฮ้ย จบแล้วนะคะทุกคน เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ